สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าเช้า ทักทายยามมื้อเช้า รถใคร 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 Morning จ้ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ทักทายกันยาม เช้าเราก็ออกไปทำงาน เราก็จะปั่นจักรยานเหมือนเดิม แต่รถคันใหญ่ๆ มีแต่รถคันใหญ่ๆ สระผม ผมฟูเลยพี่น้อง บรรยากาศเช้าเช้า ก่อนทำงาน ปั่นจักรยานคู่ใจพี่น้อง ไปต่อ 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 บรรยากาศตอนเช้าๆเหมือนเดิมจ้าทุกคน ทักทายกันตอนเช้า หาเวลามาไลฟ์ ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อ บ่ค่อยมีเวลา เราก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆ บรรยากาศ บรรยากาศข้างทางพี่น้อง ตรงนี้ก็มีคาเฟ่ที่เคยบอกเด้อจ้าพี่น้อง ด้านในก็จะเป็นคาเฟ่ ด้านใน รถเขาออกหลายในซอย ตรงนี้เป็นซอยตันนะคะทุกคน ซอยตันต้องออกทางเดียวคือปากซอย ปากซอยสิบ เราก็จะปั่นจักรยานทุกวันด้วย จักรยานคู่ใจกันจ้า อยู่นี่เขาก็ใส่จักรยานกันส่วนมากปั่นเข้าปั่นออก ประหยัด ได้ออกกำลังกายขาด้วย ปั่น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  เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ป้ายป้ายป้าย ป้ายป้ายป้าย เด้อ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  ชมมันก็จะมีร้านขายของที่ตรงกลางซอย ร้านขายของอยู่กลางซอยอาหารตามสั่ง ปากซอยก็สิมีแฟมิลี่ ปากซอยก็สิมีร้านอาหาร ร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงซุมื้อก็ถุงละห้าสิบแล้วเด้พี่น้อง น้อยน้อยก็ถุงละห้าสิบบาท แพงซุมื้อนี้เงินร้อยหนึ่งอะกินได้คาบเดียว ปกติเงินร้อยหนึ่งกินได้หมดมื้อ บัดนี้เงินร้อยหนึ่งกินได้แค่คาบเช้า เที่ยงก็อีกร้อย ยามแลงอีกร้อยก็เป็นสามร้อยค่ากับข้าว ไม่รวมกับค่ารถนะคะทุกคน ถึงแล้วจ้า ถึงที่ทำงานแล้ว ถึงหม้องเฮ็ดงานแล้วจ้า ตอนเช้าก็จะพยายามมาไลฟ์ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ยามมื้อเช้าบ่ค่อยมีเวลา บรรยากาศหน้าบ้านนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ